หมึกดำหนึ่งกิโลกิโลละหกสิบสองบาทหั่นแล้วจะได้กี่ไม้ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องหมึกย่าง channel นะครับผมก่อนอื่นก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำคลิปไว้นะครับเปลี่ยนหมึกดำให้เป็นหมึกขาวนะครับให้เพื่อนๆไปกดดูได้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาหั่นหมึกให้ดูเลยนะครับผม ก็เราก็จะเลือกหมึกที่ มีตำหนินะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะหัวแบะนะครับผม ลองเลือกดูนะครับเพราะว่าสั่งมาหนึ่งก้อนเนี่ย มันจะมีตัวที่มีตำหนิ ไม่เยอะก็น้อยนะครับผมแต่ก็ต้องมีนะครับผม มันไม่เหมือนกับพวกหมึกอาเจนนะครับหมึกอาเจนก็จะออกมาสวยๆเลยนะครับ ตำหนิก็อาจจะน้อยหน่อย แต่หมึกดำนี่ก็จะ บางล็อตก็เยอะบางล็อตก็ น้อยนะครับผมต้องทำใจในเรื่องราคาด้วยนะครับ นี่ครับผมได้เลือกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลยนะครับ นี่ หนึ่งกิโลนะครับผม อาจจะ ประมาณกิโลนิดๆนะครับผม อาจจะด้วยน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับ ผมก็จะตีไว้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นไซส์หกสิบนะครับถ้าเกิดมันสมบูรณ์เราก็จะขายเป็นไซส์หกสิบนะครับผม อันนี้ก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมเสียบไม้แต่นี้ผมแยกออกมาหั่นต่างหากนะครับ นี่ครับก็ ลองดูนะครับเพื่อนๆถ้าอันไหนมันสมบูรณ์ก็วางขายหน้าร้านได้เลยนะครับ เลือกตัวที่มันไม่สมบูรณ์แล้วก็เอามาหั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้ประมาณสี่ตัวนะครับไซส์หกสิบ โอเคครับเดี๋ยวผมหั่นให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะออกมาหั่นให้เพื่อนๆดูนะครับไซส์หกสิบนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะหั่นช่วงหัวออกก่อนเลยนะครับ วิธีการหั่นไม่ตายตัวนะครับผมแต่ละคนหั่นไม่เหมือนกันนะครับ จะหั่นแบบไหนก็ได้นะครับ หรือจะหั่นตามผมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราหั่นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราเสียบได้ประมาณกี่ไม้นะครับผม นี่ครับก็ผมก็จะหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาผ่า ผ่าช่วงกลางนะครับ เพื่อแบ่งนะครับผม อย่าไปเล็งเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวยิ่งเล็งเยอะยิ่งช้านะครับผม หั่นหั่นไปครับ ได้เยอะมากได้น้อยมันก็พอสมควรนะครับผม นี่ครับ หั่นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่งวดนี้มาดีหน่อยหนึ่งครับ ตัว มีตำหนิน้อยหน่อย นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวผมก็ จะหั่น ช่วงปลายหนวดนะครับ แล้วก็หั่นคอเนี่ยครับ หั่นเป็นชิ้น แล้วก็ส่วนหนวดเนี่ยผมจะแบ่งนะครับ ก็คือจะแบ่งสองบ้าง ถ้าไหนมันยาวก็ เอาเป็นเส้นเดียวไปเลยนะครับผม อันไหนใหญ่ก็เอาไปเส้นเดียว อันไหนเล็กก็เอาไปสองนะครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีการเสียบกันเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเสียบประมาณนี้นะครับ ถ้าอันไหนหนวดใหญ่เราก็เสียบไปหนึ่งชิ้นนะครับผม เสียบไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ นี่ครับผม สิบบาทนะครับอันนี้ เนี่ยครับ ก็เสียบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เราจะมาคำนวณดูนะครับทีนี้ โอเคครับ หมึกดำนะครับหนึ่งกิโลนะครับ กิโลละหกสิบสองบาทนะครับผม ถ้าเราเอามาขายเป็นตัวเนี่ย มันได้สี่ตัวนะครับ ขายเป็นตัวตัวละหกสิบบาท มันก็จะได้อยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเอามาหั่นเนี่ยสี่ตัวเหมือนกันนะครับ ได้ทั้งหมดสี่สิบสองไม้นะครับผม ก็ รวมเป็นเงินก็ประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับผม นี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเทียบกันดูนะครับ สำหรับผมนะครับ ตัวที่ผมยังไม่หั่นนะครับ ถ้าผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ผมจะนำมาหั่นให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะระบายของเราออกให้เร็วที่สุดนะครับผม เราจะได้สั่งของใหม่ๆมานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ก็ดูนะครับผมว่า จะเอามาทำแบบไหนดีนะครับผม ของผมก็ได้แนะนำมาประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ จำไว้นะครับผม อันไหนที่เราไม่เคยทำเราจะไม่รู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ เราจะได้จับจุดถูกนะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นเป็นประโยชน์ก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละสามร้อยห้าสิบบาท เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ